จะปทุมโกสุมเกสรส่งกลิ่นขจรยั่วเย้าพมรร้อนราน ทั้งสัตตบุตรสัตตบัน เพื่อนพันสัตตบงกฎบุญทริกอรพิน ทั่วสะโบกธรณีเปลี่ยมด้วยวารีที่ใสเย็นใจไม่สิ้น มัจฉาแหวกวายวารินคณาสัตว์ออกหากินทั่วทุกชีวินในภูวดล หมู่โกกีลาโกนจายุงทองรายรำรำร้องคือก้องกังวานพลอยหายกังวล เสด็จบทจรประพาสจน สิ้นสกลทิวะสภาวาน จวบจนเวลาสายัน ลงทรงสนานในสะโบกธรณีนั้น ใกล้ที่วากรหลับสิ้นดินดานเสด็จบทจรขึ้นพลันนางเหนือปราสาทมงคลอาจองค์ โกงงงยครั้นพระมหาบุรุษราชกุมารทรงพระเกษมสำราญตามพระประสงค์จึงตรัสสั่งหมู่อำมาตย์และราชกัญญาเสด็จคืนนคราก่อนอาทิตย์อัสดงทันใดนั้นพลันมีซึ่งมหาอำมาตย์นำราชสารอ่านประกาศจากพระปิตุรงค์ว่าพระนางพิมพามเหสีประสูติโอรสวันนี้สืบพระราชวงศ์สดับฟังจนสิ้นสุดพระราชสารที่อำมาตย์ถวายการอ่านจบลงจึงออกพระโอษฐ์ว่าห่วงเกิดขึ้นแก่เราแล้วเครื่องพันธนาอย่างรากแก้วก่อแวดวงพระกุมารประสูติมาจึงชื่อว่าราหุลแปลว่าบ่วงห่วงหนุนให้ใจพะวง ครั้นเสด็จนิวัตถึงซึ่งนครินทร์ทรงกระทำประทักษิณอย่างบรรจง เวียนขวาปรางปราสาทนั้นโดยรอบตามระบบประเพณีที่ดำรงขณะนั้นนางขัตติยราชกัญญาชื่อกีสาโคตมีเฝ้ามองพระองค์ เห็นความสง่างามองค์อาจสง่าสิริวิลาสโสภาหน้างวยงงเลยมีหาไทยปฏิภาณรัตรึงจิตกล่าวคำชมตามความคิดดังเจตจำนงเป็นราชบุตรของบิดามารดาใดเป็นพัสดานารีไหนได้จันลงช่วยดับเสียได้ซึ่งหาไทยทุกข์เจริญศรีมีสุขยั่งยืนยง เมื่อพระโพธิสัตว์ได้ทรงสดับดังนั้นแล้ว จึงทรงพระจินตนาการว่า
พระน้องนางผู้นี้เห็นรูปสิริแห่งเราแล้ว มากล่าวชมเราว่าจะดับเสียได้ซึ่งหทัยทุกข์ของพระบิดา มารดาและภริยาได้ และสิ่งอันใดหนอเมื่อดับสูญแล้วจึงจะได้ชื่อว่าดับทุกข์ได้ในหทัย
พระองค์จึงทรงพิจารณาด้วยพระปัญญาอันปรีชาชาญฉลาดยิ่ง แล้วก็เห็นจริงแจ้งประจักษ์ในขณะนั้นว่า
เมื่อไฟคือราคะโทสะโมหะและสัพพกิเลสบาปธรรมทั้งหลาย มีมานะและทิฏฐิเป็นต้น ดับสูญสิ้นแล้ว จึงจะได้ชื่อว่าดับหทัยทุกข์ได้ เมื่อทุกข์นั้นได้ดับสูญไปจากใจ ย่อมได้พระนิพพานพระน้องนางผู้นี้ มากล่าวสุนทรธรรมกถาให้เรา ได้สดับเป็นปฐมแห่งการค้นหาพระนิพพาน ซึ่งเราก็จักได้สละเสียซึ่งฆราวาสออกบรรพชาแสวงหาพระนิพพานในวันนี้ และเราควรจะสนองซึ่งอาจริยคุณแก่นางผู้นี้จึงจะเป็นการชอบที่ได้พูดให้เราเกิดพระสติ
เมื่อดำริดังนั้นแล้ว พระองค์จึงทรงเปลื้องสร้อยพระสอ อันประดับด้วยแก้วมุกดามีค่ามหาศาล ส่งให้ราชบุรุษนำไปมอบให้แก่นาง เมื่อนางกีสาโคตมีได้รับเครื่องประดับอันล้ำค่ายิ่งนั้นแล้ว นางก็เกิดสำคัญไปว่า เจ้าชายสิทธัตถะ ทรงมีพระทัยเสน่หาปฏิพัทธ์ในตัวของนางเป็นแน่แท้ ทำให้นางบังเกิดพระโสมนัสปิติยินดีอย่างที่สุดจะประมาณได้
รูปแรกเป็นวงกลม